สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมบรรยากาศริมทะเลอิสราเอลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ริมทะเลเมืองNahariyaนะ ก็อยู่ใกล้กับที่พักผมแล้วก็ที่ผมทำงานนะครับ ห่างจากที่ทำงานผมประมาณ 5-6 กิโลครับ นั่งรถบัสลงมา อันนี้หลังจากเลิกงานนะครับ พามาชมบรรยากาศริมทะเลที่อิสราเอล ก็เป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ นั่งรถบัสลงมาไม่ไกล 5-6 กิโลแล้วก็มาใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 15 นาทีนะครับ นี่ครับ วันนี้ทะเลเงียบสงบมากเลย น้ำใสมากเลยนะครับ นี่ครับเมืองNahariyaด้านหลังนะครับ พามาชมบรรยากาศเลยครับ เย็นๆ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 16 นาฬิกานะ 4 โมงเย็นนะครับ นี่ครับ ก็ช่วงนี้หลังจากที่ 2-3 อาทิตย์ก่อนอากาศเย็นนะครับ วันนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะ ตอนนี้ก็อากาศดีเลยครับ เหมาะมาเล่นเลยนะ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงชายหาดอยู่นะครับ ชายหาดที่อิสราเอล นี่ครับ เตรียมเข้าสู่หน้าร้อนนะ ก็จะมีคนมาเล่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันศุกร์ครับ ครึ่งวัน นะครับ วันศุกร์ก็คือคล้ายๆเป็นวันหยุดราชการครึ่งวันนะครับ ตอนบ่ายคนจะเยอะนะ บริเวณริมชายหาด ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหาดสำหรับเล่นน้ำนะครับ เขากำลัง ตกแต่งกันอยู่นะกำลังปรับปรุงนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ตรงนี้ก็ด้านหลังผมก็สามารถตกปลาได้นะครับมีคนมาตกปลาอยู่แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลากระบอกครับ หรือว่าปลาพวกตัวเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราไม่กล้ามาตกนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่คน ที่นี่นะ นี่ครับบรรยากาศริมทะเลอิสราเอล นะครับอากาศกำลังเย็นดีเลย4 โมงกว่าๆนะครับ ไปถึง5 โมงเย็น เดี๋ยวหน้าร้อนที่ผมจะมาเล่นน้ำที่ผมจะมา ไลฟ์สดแล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอให้พวกเราได้ชมกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับ นี่ก็จะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มุมไกลๆกว้างๆเลยนะครับ วันนี้คลื่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเงียบถือว่าเงียบสงบเลยนะครับ แต่ว่ามีลมนะ ลมพัดเย็นๆเลยนะครับ เงียบ บรรยากาศริมทะเลอิสราเอลอันนี้ก็อยู่ทางภาคเหนือของอิสราเอลนะ เมืองNahariyaครับ ตรงนู้นก็มีคนเล่นน้ำอยู่นะครับ คนเล่นน้ำมีสนามกีฬา มีสนามวอลเลย์บอลชายหาด มี สนามฟุตบอลชายหาด มีครบเลยนะครับ วิ่งส่วนใหญ่ก็วันเสาร์นะครับหัวหน้าหรือว่าคนที่นี่เขาจะมาวิ่งออกกำลังกายกัน นี่ครับ ริมทะเลอิสราเอล ครับบรรยากาศริมทะเลอิสราเอลตอนเย็นๆนะ4 โมงเย็นครับนี่ครับเมือง ติดกับริมทะเลเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นบ้านพักนะครับ ตรงนู้นไกลๆนู้นก็จะเป็นหาดนะครับ หาดเอาไว้สำหรับเล่นน้ำนะ เขากำลังปรับปรุงนะครับ มีรถแมคโครแล้วก็อะไรต่างๆมา กำลังปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับ เพื่อที่ไว้เตรียมสำหรับ หน้าร้อนซัมเมอร์นะครับ ในการเล่นน้ำ ชายหาดนะ ก็จะมีทั้ง เล่นโต้คลื่นเล่นเซิร์ฟนะครับ มีหลายอย่างเลยนะ แต่ว่าข้อดีของที่อิสราเอลคือเขาจะไม่ค่อยมีสตรีทฟู้ด ริมชายหาดนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นหาดทรายขาวๆล้วนๆเลยนะครับ ไม่ค่อยมีร้านค้ามาตั้งนะ ก็จะมีทั้ง อะไรอ่ะ เป็นช่วงตอนเย็นก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ ริมชายหาดตอนเย็นๆนะ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ นะครับก็มีคนมาเล่นอยู่นะ บรรยากาศ พามาชมบรรยากาศริมทะเลอิสราเอลครับ ตอนเย็นๆนะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาเล่นน้ำแล้วก็มาถ่ายพวกเราได้ชมกันนะครับ นี่ก็มีเด็กกำลังตกปลาอยู่นะ เนี่ยตรงนี้มีปลาอยู่นะ แต่ว่ากล้องผมมองไม่เห็นนะ มันไม่ชัดนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับ